ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็น snipe แก๊งมี story
ต่อให้ใครจะเป็นคนแจ้งมันก็ผิดอยู่ดีผิดก็คือผิดไม่ต้องไปอะไรมาก ไม่แป๊บนึงนะก่อนมีปัญหา
เฮ้ยไฮเฟกโดนใบแดงเหรอแป๊บนึงนะ
พี่ฮะ
มันโดนใบแดงเรื่องอะไรอ่ะ stream snipe ใคร
กูจะไปรู้ไหมล่ะกูนั่งอยู่กับมึงเนี่ย
งอมไหวเฮ้ยงอมจริงว่ะคนดูมันรอดู6,000เนี่ยของไอเฟกเนี่ยตัวแข่ง E-SPORT ด้วยนะผมบอกก่อนเลยนะ มันทำให้ team fight เปลี่ยนเลยนะ มันอาละวาดว่ะ
ไอ้สะพานเล็กนอกเมืองนะ
มันอาละวาดยังไงบ้างบอกไปหน่อยดิ
ลูกเดิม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 
เพื่อน
มันหาว่าแบบว่าผมแบบว่าเหม็นคาวปลาผมนั่งรับปลามาเก็งกำไรพี่มันหาผมทำแบบว่าเหม็นคาวปลาบอกว่าปากฉลามนี่เอาไว้แล่ปลาเปล่าบอกไงพี่ว่า
ฮะ โอ้โหดูมันพูดดิเพื่อน
จริง
ไปไม่แป๊บนึงนะก่อนมีปัญหา
เฮ้ยไฮเฟกโดนใบแดงเหรอแป๊บนึงนะ
พี่ฮะ
มันโดนใบแดงเรื่องอะไรอ่ะ stream snipe ใคร
กูจะไปรู้ไหมล่ะกูนั่งอยู่กับมึงเนี่ย
บุญผลาว่ะ บุญผลาไปแล้ว ว้า บุญผลาไปแล้วล่ะ
โอ้โห
แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ยฮัลโหลไอ้ดักแชทดิ
ทำไมโดนอ่ะ
MD มีใครอยู่ปะบอกให้รวมบ้านดิ
เดี๋ยวก็ต้อง
ไอ้นิกกี้รวมบ้าน
มันไป snipe ใครวะ อะไรมัน snipe ใครวะไอเฟกอะ ชิบหายแล้ว บุญผลาจัด
โอ้โห
คิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าครับ เห็นดูงอมงอมลืมไปมึงทำได้แค่คิดไปเองไอเฒ่า
มาน้องมา
โอ้มาน้องมา
สวัสดีครับ ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียกเพื่อนรวมบ้านหน่อยด่วนเลยทุกคนเลย
ได้พี่
ฮัลโหลครับ
พี่ต๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแจ็คครับเฮียหมัดจะคุยด้วยครับมานี่หน่อยครับ
ฮัลโหลเอ้ยสวัสดีน้องสำซ่อนมานี่
โอ้โห แสงเยอะนะระวังด้วยนะครับคุณแจ็คระวังด้วยนะครับ
โทษพี่จะยิงผิดคนยิงผิดคน
แต่ไอ้ตั้มไปมึงตั้มกูขอเคลียร์ก่อนมันปากหลามไอ้เฟกมันโดนใบไปแล้วเนี่ย ปวดหัวจัดเลยE-SPORT
ผมอยู่นิ่งๆฟังเฉยๆเป็นผู้ฟังที่ดี
โอ้โหไอ้เหี้ย มันเป็น snipe ใครอ่ะ
ผมบอกแล้วอย่ามา snipe ผมถ้ามา snipe ผมแจ้งตลอดอ่ะ
เฮ้ยปวดหัวจริงว่ะไอ้เหี้ยไปแล้วเนี่ยแล้วโดนรีตัวด้วย
แล้วมันไป snipe ใครวะไอ้เหี้ย
ใครรู้เรื่องเฟกบ้างอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละ
เอ้ย ticket บอกนายกลงหัวได้ปะขอถามหน่อยดิ
มันเป็นความลับด้วยเหรอตอนเรื่องแบบนี้
มันจะความลับได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องบอกดิมันจะความลับแล้วเราไม่รับรู้เลยเหรอเราเป็นแก๊งเดียวกันอ่ะ ถ้าเราไม่รู้เราก็ควรถามถูกปะล่ะ ticket นายกให้หน่อยดิ ต้องให้นายกลงหัวต้องถามเขา
พี่ไม่ถามไฮเฟกเหรอครับ
ไฮเฟกไม่มีอยู่แล้วครับ
ใช่ไอ้ถามไฮเฟกดีกว่า
ก็ถามน้องมันได้ไม่ใช่เหรอ
ลองถามดูลองใครมีเนี่ยลองถามมันดูแล้วมาแจ้งให้หน่อยเดี๋ยวไป
ต้องถามน้องข้างนอกครับเป็นแท็กน้องมาแล้วน้องหน้าซ้อมอยู่
อันที่ไอ้หลุยอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของวันเนี้ย
อ๋อกูรู้ละ ใครแจ้ง กูรู้ละ
วันพันกว่าเรื่องจากกะฮีแต่จักกะน้องปวดหัวชิบหาย
ว่าจะรู้หรือเปล่ากูรู้แล้วเพื่อน เรื่องอะไร
แต่ไม่อยากให้พูดนะ กูก็รู้แล้วล่ะ แต่ไม่อยากให้พูด ก็เอาเป็นว่าน้องมันผิดแค่นั้นเองไม่ต้องไปโทษหาคนแจ้งหรืออะไร เอาเป็นว่าน้องมันผิดจบแค่นั้นแล้วมันมีถามว่า snipe แบบมี story ไหมมี
อ๋อตอน
ถือว่ามี story
ไม่ใช่ครับไม่ใช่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  มันเป็น snipe แก๊งมี
ต่อให้ใครจะเป็นคนแจ้งมันก็ผิดอยู่ดีผิดก็คือผิดไม่ต้องไปอะไรมาก
ไม่กูงงแล้วมันไปดูเขาทำไมอ่ะ
มันผิดที่คนของเรามันไม่ผิดที่ใคร
หนุ่มคนนั้น
ไม่กดถูกใจให้หน่อย
E-SPORT
เฮียต้องลงเป็นแท่นปากลามแล้วนี่
เออ
ไม่เอาไม่ลง
ไอหยกไอเอาไอหยก
เวลาไหนไปซ้อมกูถามหน่อยดิ
โนโน ไม่มีแหนมแหนมบอกโลโลโล
มันยังเข้าเมืองได้แบบว่าไอเฟกอะ
ไม่ได้แล้วมั้งครับผมว่า
งอมป่ะ
รีมนายนี่โดนรีตัวป่ะครับ
รีโต
ทีมพไนกับซื้อขาย OC ดีตัว
ไม่แล้วรถอยู่กับมันปะน่ะ
เฟกอะไรผมดูให้
อารมณ์ดีนะไม่ได้ดอกเสร็จปุ๊บนอนแต่ออกนอน
งอมไหวเฮ้ยงอมจริงว่ะคนดูมันรอดู6,000เนี่ยของไอเฟกเนี่ยตัวแข่ง E-SPORT ด้วยนะผมบอกก่อนเลยนะมันทำให้ teamfight เปลี่ยนเลยนะ
ถ้านายรายชื่อเฟกไม่ได้ถือรถอะไรเลยครับ แต่ไม่รู้เทรดรถประมูลอะไรให้กันหรือเปล่านะ
มันเอาคืนได้อยู่แล้วมันเอาคืนได้อยู่แล้ว
เฟกเหรอ
หมายถึงพวกอาวุธพวกเงินอะไรพวกเนี้ยมันรถของมันเองอ่ะที่ไม่ใช่รถประมูลอ่ะมันยังไงมันก็ต้องโดนรีตัวตรงนั้นช่างมันเถอะเอาตรงเนี้ยไอ้แข่งอ่ะจบแล้วมึงไปเคลียร์เลยคนที่มันแข่งไอ้ใครที่อยู่ในทีมพวกมันมึงก็ไปคุยลองปรึกษาดูว่าใครจะลงแทนแค่นั้นเอง
ต้องส่งโลนพิฆาตลงสนามแล้วบ่นี่
กูมีรายชื่อนะเพื่อนกูมีรายชื่อนะ
ใคร
กู
สำรองอ่ะ
ใครรู้ว่าสำรองอะลงดิไอพวกสำรอง
สำรอง
สำรองกับว่าไอ้ตั้ม
โอ้โห
ได้
มันเอาเคยัน E-SPORT เลย
อื้อหือ
เล่นก็ได้มั้งปากฉลามอ่ะไอตัวลีนว่าไงอ่ะหรือให้เขาคุยกันไปก่อน
แหนมแหนมนี่หน่อย
ฮะอะไร หมายถึงอะไรนี่
ปากฉลามแทนไอเฟกอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันลืมพี่แล้วนะไอ้แหนมอะ
ปล่อยไปเถอะ
ผมไม่เคยลืมนะ
อยู่
มีที่ไปมันก็มี
ใช่
คนมันมีที่ไปมันก็มีที่มามัน
มีอะไรกันพี่
ถ้าเกิดกูไม่เรียกมึงก็ไม่คิดที่จะเดินมาหรอกปกติขับขา
รอ E-SPORT คุยกันก่อนอ่ะ
เห็นเออเห็นเอาไปเถอะไปเถอะ
น้องมันโดนได้ไง
มันโดนเออมันคือยังไง
พี่แจ็ครู้นะ รู้นะรู้นะ
ไม่เข้าใจ
stream snipe
มัน snipe คนมี story ใช่ไหมครับพี่ต๊อด
ปกติ
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่
บัตรดีมาอะไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แบบ เข้าใจเข้าใจ คนเรามันมีอีโก้ได้ทุกคนแหละ
คนดูคิดว่าไงครับช่วยผมปวดหัวได้ผม
เหี้ยยืนกันอยู่ตรงนี้เหี้ยมันยังไม่เดินมาหากันเลย ปกติคุยกันทุกตลอดคุย พี่แจ๊คเขาไม่ได้เป็นพี่มึงแล้วนี่เนาะ
ไฟเปลี่ยนนะผมบอกก่อนถ้าแข็งแข็งอ่ะ
เออ
มันก็มีผลนะมันซ้อมทุกวันเลยนะ
จริง
ไอ้หยกไอ้หมอนี่ใช่ไหมที่มึงเคยบอกว่า มันเคยถ่ายมึงอ่ะไอ้หมอนี่ปะ
ไม่พี่เขาเคยพี่ชายผมเขาเคยถ่ายผมนิดนึง
นี่ไงอ้าว
แต่ว่าเขาไม่ถ่ายหรอกเขาแค่ว่ายืมใช้
ต่อหน้าด้วยอันนี้
ปกติ
เอาเลยขายเลยชอบขาย
มีเหตุผลแล้วนี่
เลย
มีเหตุผลแล้วนี่เห็นปะล่ะสุดท้ายก็มีเหตุผล
ดีที่ไปก็ลืมพี่มาเว้ย
เขาไม่
ครบยังวะไอ้เดียว
ยัง
ขาดอะไรบ้าง
คอปเปอร์27
จ่อยมาแม่งจ่อย
ไอ้นี่ตังค์หมดทุกวัน
E-sport นะ
เออเดี๋ยวกูรับ
โอ้
ทางนะ
หัวว่ะ
นี่มันครบอ่ะ
รออีสปอร์ต
กูไม่มีเงินเนี่ยตอนนี้กูไม่มีเงินแล้วเนี่ย
อยู่กับกูไงมึงอยู่กับกูไม่ได้เหมือน
ไม่รู้ว่าต้องถามนายกอะต้องถามนายกต้องถามมัน
แล้วแม่งแจ้งถูกเวลาซะด้วยเฮียแจ้งตอนอีสปอร์ต
ต้องถามมันเว้ย
ตัวนี้ไปทำพร้อมมันดีๆก่อนไปมึงอะเตรียม
เดี๋ยวถามมันก่อน
เตรียมไม่เหมือนกูเลย
เดี๋ยวผมเป็นปากหลามกันทง
ส่งหล่นโอชาลงไปสนามไป
เออยิ่ง skill play หนึ่งหนึ่งนี่โคตรโหดอะตั้งแต่วงไปโคตรโง่อะ
กูรู้ล่ะ แก๊งไหนแจ้งแก๊ง G2N แจ้งไอสัตว์ กูบอกแล้วตะมันลับหลังมันจะทำลาย E-SPORT มึง
โดนยับยับเลยอะ
ไม่ผมงงอะไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมตอนเนี้ยผมอยากถามว่ามันไปทำอย่างนั้นทำไมเนี่ยผมปวดหัวเนี่ย โอ้อะไรของมันวะมันไปทำอะไรของมันวะไอ้เหี้ยมันคิดอะไรของมันอยู่วะ
ไปไหนโยก
เพื่อนจะเอาไงต่อเนี่ยมึงจะลงใช่ไหม
กลัวกูลงไปแล้วเขาพูดกูไม่ได้ดิ
เอาดีมึงจะลงใช่ไหม
ไม่ลงกูจะเอาเวลาไหนเล่น
แล้วจะเอาใครลงต้องเป็นโอชา
ครบแล้วตอนนี้เหลือ
มันสลับไม่ได้เว้ยมันสลับไม่ได้มึงต้องไปดูในหน้าเพจว่าตัวไหนตัวสำรองมันมีตัวสำรองสองคนอะมีซัมเมอร์แนปปี้แล้วก็กูให้มันไอซัมเมอร์ก็เล่นได้
มันรู้เรื่องยังเนี่ยมันรู้มันอยู่ในเมืองไหมเนี่ยว่ามันโดนใบเนี่ย
ก็ซ้อมอยู่
โอ้ยเหี้ยผวายเนาะซ่อมไปไม่ได้แข่งนะเพื่อน ขยันซ่อมทุกวันสุดท้ายไม่ได้แข่งโอ้
แล้วพี่ทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ
ปวดหัวว่ะเพื่อนกูยังงงมันคิดอะไรของมันอยู่วะ
มันอาจจะก้าวขาผิดหรือเปล่าพี่
และรีใบนานด้วยนะเนี่ยกว่าจะปีใหม่
ปีใหม่อะปีใหม่ปีใหม่ก็ปีใหม่ละอีก3 เดือน
แต่กูแอบเชียร์ไอ้โล้นเล่นแทนนะ ให้มันซ้อมมันโคตรเก่ง แต่เสียดายไม่มีเวลาเครื่องหมายตัวหนอนขีดล่างเครื่องหมายตัว
แต่กูแอบเชียร์ไอ้โล้นเล่นแทนนะมีคนบอก
เล่นแทนก็งานไม่เดินอะ
ผมว่าเขาเก่ง ผมว่าเขาเก่งเขาเล่นจริงอ่ะ ผมว่าอาจจะแชมป์ได้เลย แต่เขาไม่เล่นไง แล้วทำไมพี่ไม่เล่นนะพี่ พี่มา
ไม่รู้
อืม
แต่ว่าพี่เล่นเก่งนะ พี่มา
มันทำอะไรของมันวะ
เฮ้ย
เอาจริงๆพี่เล่นเก่งจริงนะเว้ย พี่วัดเวทได้ทุกตัวเลย แต่ว่าพี่ไม่เล่นทำไมวะ บอกผมมาดิ